อย่างนี้
อ่า
ฮรพต
อ๋อ
รพต
ก็คือ
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์แค่นี้เลย
อ่ะมันคือพยางค์เลยอ่ะแบบฟาดเต็มที่อ่ะ
นะ หนึ่งคะแนนได้ไปแล้ว
กดไม่ทันเลยอ่ะ
ต้องคิดอีกอะ
มันเป็นความตื่นเต้นนิดนึงด้วยนะเนี่ยเลยแบบฟาดลงไปแรงตอนแรกแบบ
โอ้ยโหดมาก
water ไม่ใช่
นึกไม่ถึงเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ชนะ10ควิซ
เย้
วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันคะ
วันนี้เรามาในธีมแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเรามาในเกมใหม่นะครับเกมใหม่เกมนี้ชื่อเกมว่า ตัวย่อฮรพต
โอ้ ฮรพต
ย่อจากอะไรฮรพต
เฮ้
ไม่รู้เลยอะเนี่ย
แฮร์รี่
ไม่รู้เลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ แฮร์รี่
ก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับเป็นการเอาตัวย่อนะตัวย่อมาดูว่า
พอตเตอร์
มันแต่ว่าจะไม่บอกว่ามันคืออะไรเลยนะ
เออไม่มีหมวด
มัน ไม่มีหมวดเลยนะรู้แค่ว่ามาจากแฮร์รี่พอตเต
อะไรก็ได้เลย
โ
อร์แค่นั้นเลย
อ่
ห
ไม่มีหมว
า
โอเคโอเคโอเค
ดเลยโอเคไหมไปดูตัวอย่างกันก่อน
ตัวอย่างเหรออันนี้ตัวอย่างเหรอ
ตัวอย่างคืออย่างนี้
อ่า
อ๋อ
ฮรพต
รพต
ก็คือ
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์แค่นี้เลย
อ่ะมันคือพยางค์
นะ
ก็คือ
ก็คือตัวย่อใช่ของแต่ละอัน
ตัวหนึ่งก็คือพยางค์หนึ่ง
อ่าของอ่
เลย
อ่า
า
แต่ บอกนิดนึงว่าสมมุติว่าเป็นตัวที่สมมุติคำว่าหมา จะเป็นมอม้านะไม่ใช่หอหีบ
อ่า
อะไรปะเป็นเสียงนะโอเค อันนี้ก็คือ เห็นตัวย่อเสร็จแย่งกด
โอ้โห
โอเค
กดได้ก่อนได้ตอบถ้าเกิดตอบผิด
อ่า
ที่เหลือต้องแย่งกันกดอีก
แย่งกันกดอีกอ๋
อ่า
อะไรปะ
อ โอเคเขาก็จะได้คิด
นะ พร้อมนะเอามือจับติ่งหูก็ได้มือจับติ่งหูก่อนพร้อมไหม
ขนาดนั้นเลย
พร้อมไหมพร้อมไหม
มันจะง่ายขนาดนั้นเลยใช่ไหม
มันแบบมันต้องแย่งกันกดขนาดนั้นเลยใช่ไหมอ่ะ
มัน ง่ายขนาด
มัน
เออ
นั้นมันง่าย
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
มันง่ายขนาด
ขนาดนั้น
ก็คือจับ
นั้นเลยใช่
เลยแหละ
ติ่งหูค้างกันอยู่สามคน
ไหมอ่ะ โอเค
เอานะพร้อมนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ ไป
ลูน่าเลิฟกูด
ถูกต้อง
เร็วไหมเร็วพอไหม
เออสุดๆสุด
อ่ะ get แล้ว get แล้วเจ็บ
รอนรก ก็คือ ลูน่าเลิฟก
ลูน่าเลิฟ
ๆอ่
ูด
เจ็บมือเลยอ่ะแบบฟาดเต็ม
า
หนึ่งคะแนนได้
ที่อ่ะ
กดไม่ทันเลยอ่ะ
ไปแล้ว
ต้องคิดอีกอะ
มันเป็นความตื่นเต้นนิดนึงด้วยนะเนี่ยเลยแบบฟาดลงไปแรง
พร้อมนะ
ใกล้ใกล้มากเลยใกล้กิ่งสุด
ไม่จับแล้วได้ไหมหูเนี่ย
ข้อนี้ ข้อที่หนึ่งเดมอนไม่ใช่
ๆอ้าวไม่นับคะแนนเหรอ
อุตส่าห์เจ็บมือ
คือ ฟาดไปเต็มที่
ต่อไปข้อที่สองนะครับ
นับเลยใช่ไหม
อ่ะ
นับแล้วนับข้อแรกก็นับแล้ว
อ๋อนับแล้ว
แต่อุตส่าห์มีตัวอย่างฮรพตให้แล้ว
โอเค
โอเคนะครับข้อต่อไปนะ
อ่ะ ผ้าคลุมล่องหน
ถูก
ไวมากคือนึกถึงแต่คนอ่ะ
โอ้โห มีใครแบบรู้แต่กดไม่ทันไหม
ต้องแบบ
ไม่คือ
ไม่รู้เลย
กำลังคิดอยู่
ผู้คุม
ผู้วิญญาณอ๋อ
บินไม่ใช่ผู้คุมอะไรวะ
หรือเราชอบอะไรเกรียนๆแบบนี้
เฮ้ยอันนี้ยาก
เกมเข้าทางอีกแล้ว
โอ้โหผ้าคลุมล่องหนเห็นไหมไม่มีหมวดไม่มีหมวดไม่มีหม่วดนะ
เกมเข้าทางอา
มัวแต่นึกถึงคน
ครับก็คือผ้าคลุมล่องหนนะ อ่ะพร้อมนะ
อ่า
ข้อที่สามตีตื้นหน่อยตีตื้นหน่อย
ต้องยังต้องจับไหม
โอเค
ข้อที่สาม
ไม่ได้กด
ไม่จับแล้วได้ไหมจับในหัวไม่จับ
จับในหูจับในหูก็ได้ จับในหูจับในหูจับในหูอ้าวพร้อมนะครับ
วิกเตอร์คัม
เออ
เอาแล้วมีการกระทืบ
เจ็บมือ
เอาให้ดังที่สุด
วิกเตอร์ครัมนะครับ
ตอนแรก
โอ้ยโหดมาก
วอเตอร์ ครับ
นึกไม่ถึงเลย
ไม่ใช่
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว3ข้อนะครับกี่คะแนนบ้าง
สอง
ศูนย์ค่ะ
หนึ่งค่ะ
มาถือว่าไล่เลี่ยไล่เลี่ย ต่อไปนะครับ
อ่ะ
พร้อมนะข้อที่4ไป
เมอร์เทอร์จอมคำควร
เฮ้ย เร็วมาก
โอ้โห โอ้โหเร็วมากเร็วมาก
คิดไม่ทันเลยอ่ะ
เร็วมากเมอร์เทอร์จอมคำครวญ
เราเอาคำตอบนี้มาตอบไง
เมอร์เทอร์จอมคำครวญนะครับเยอะนะ5ตัว
ใช่
แต่ยังทันอยู่ ต่อไปนะครับ ข้อที่ 5ตีตื้นกันหน่อยตีตื้นกันหน่อยครับข้อที่5อะไรเอ่ย
โอเค
ตดอก
ตดอก อะไรอ่ะ
ได้ไหมได้ไหม ถ้าไม่ได้จะเริ่มใบ้ ไม่มีใครได้นะ จะใบ้นะใบ้กดได้นะ
อืม
เป็นสถานที่ครับ
ตอกไดอะกอน
โอ้ยเออใช่ใช่
เก่ง
โอ้โห
เออทำไมถึงคิดไม่ทันน่ะ
ตอบไดอากอน
คิดไม่ออกเลย
คิดไม่ออกได้ไงอ่ะ
มันดูไม่เป็นคำนั้นนะ
ตอดอ
เออ อาจจะแบบ
ตอบไดอากอน
คิดตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษอยู่ เลยไม่คิดถึงคำว่าตอก
เออไม่ถึงคำว่าตรอกใช่ใช่
โอ้โห
ยาก
ยากจริง
อันนี้คนดูน่าจะแบบอ้าวฉันตอบได้ตั้งแต่แรก
เอาทิ้งเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
คิดไม่ทันเลยอันเนี้ยแบบเนี้ย
พิงบอกว่า ในชีวิตไม่ค่อยชอบพูดคำย่อ ชอบพูดคำเต็ม
นะครับ ข้อที่6
อันนี้ได้แล้ว
เออนี่
วิงการเดียมเลโวซา
อ๋อ
ถูกต้องวิงการเดียมเลวิโอซ่าครับผม
เออ ไม่ได้คิดถึงอะไรอย่างนี้เลยอะ
แต่คิดถึงอะไร
ยังแบบอึ้งอยู่กับอะไรวกดอยู่
โอ้กอด
สักอ่านเนาะอ่านเนาะ
โวเดมอร์
เออเออ
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว6ข้อนะครับได้กี่คะแนนแล้วบ้าง
ได้ค่ะ
ศูนย์ค่ะ
หนึ่ง
รู้แหละแต่กดไม่ทันกดไม่ทันต้องไวกว่านี้นิดนึง
เออใช่
ต่อไปนะ ข้อที่7นะครับ พิงเอาหน่อยนะข้อที่7นะ
อ่า
เอ้า
บ้านพงกระต่าย
บ้านโพกระต่ายถูกต้อ โอ้โหอ้าวเริ่มมีองค์ความรู้แล้วว่าเป็นสถานที่นะเป็นคนนะเป็นอะไรอย่างนี้
อ่า
ต่อไปนะครับข้อที่8พร้อมนะ
โอ้ยานมันแล้วนะ
ข้อที่8นะครับ
ฮอเรสลักหอน
ถูกต้องโอ้โหเด็กรักคน
เออ มันคิดถึงแบบฮออะไรสักอย่างฮอ
โหดมากโหดมาก
ฮอครักตอนแรกฮอเอ้ยไม่ใช่
ซอบีซอโซ่ด้วย
อืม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 
โอเค อ่ะ
อ่ะเหลืออีกสองข้อ
ต่อไปข้อที่9
เล่นคนเดียว
เก้า
ข้อที่9 นะครับ
ข้อที่เก้าแล้วเหรอ
ข้อที่9อะไรนะ
เฮ้ย
อะโลโฮโม
เฮ้ย
โอ๊
ล่า
ย
เฮ้ยโอ้โหล่าถูกต้อง
อันนี้ไม่ทันจริง จะแย่แล้ว
เหมือนรออยู่เหมือนคิดในใจอ่ะมันคิดในใจอ่ะว่าต้องมีคำ
เออเหมือนรอเหมือนรอ
เร็ว
นี้
ว่ามันต้องมี
มาก
แน่ๆโอ้โหอโลโฮโมรานะครับวันนี้แกคาถาเขาได้
เออคาถาว่ะ
เออ
คาถาเขาได
อ้ยู่ที่บ้านก็เสกนะ
เออว่ะ
อยู่ที่บ้านก็ไม่ต้องใช้กุญแจ
ปลดล็อกอย่างเดียว
เออ
ชอบปลดล็อก
ผ่านมาแล้ว9ข้อนะครับได้กี่คะแนนแล้วบ้าง
6คะแน
สองค่ะ
น
หนึ่งคะแนน
อ๋อไม่เป็นไรยังมีข้อหนึ่งไงยังมีข้อหนึ่ง
หนิงห่างหนิงห่าง
ข้อสุดท้าย แข่งกันหน่อยแข่งกันหน่อยนะข้อสุดท้ายนะ
ข้อสุดท้าย
ข้อที่10นะครับ
ฮะ
โอ้ นาน
อะไรวะเนี่ย
จะใบแล้วนะ จะใบแล้วนะครับ เป็นสถานที่
สถานที่ด้วย อ๋อร้านตัวบรรจงและหยดหมึก
ใช่
โอ้โหถูกต้องร้านโตบรรจงร้านหยดหมึก โอ้โห
เอออันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ยากแต่พอใบแล้วค่อยๆรู้หน่อย
สุดยอด ยาวอ่ะ
และตอนนี้นะครับก็ครบแล้วนะครับ10ข้อกับเกมใหม่ของเรานะครับตัวย่อฮรพตนะครับผู้ชนะใน ผู้ชนะ10ควิซในเทปนี้นะครับก็คือ
เย
มินโอ้โห
้
เก่งทุกเกม
เกรียนเกรียน
เก่งทุกเกมจริงๆนะครับ
เกรียนเกรียน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้